วันนี้เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพวกเราชาว Eximer นะครับในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลัง ที่สามารถยกระดับองค์กรไปสู่การเป็น Green Development Bank ได้อย่างเต็มภาคภูมิ Exim Bank เองมีภารกิจสำคัญในการเสริมสร้างระบบนิเวศภาคการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศไทยให้ตอบโจทย์การเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำมีความมุ่งมั่นในการสนับสนุนและส่งเสริมผู้ประกอบการไทยให้เปลี่ยนผ่านสู่สังคมคาร์บอนต่ำโดยมุ่งเน้นการสนับสนุนที่ให้มีความสำคัญทางด้าน E คือ Environment S คือตัว Social และตัว G คือ Good Governance มาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อรากฐานเศรษฐกิจของประเทศที่ยั่งยืนและมั่นคง และดำเนินเป้าหมายไปสู่การปล่อยก๊าซคาร์บอนเรือนกระจกสุทธิที่เป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อยแปด ตามที่รัฐบาลตั้งเป้าหมายไว้ ซึ่งการบรรลุเป้าหมายดังกล่าวจำเป็นต้องดำเนินรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างรอบด้านและครอบคลุมทุกมิตินะครับไม่ใช่เพียงแค่เศรษฐกิจสีเขียวเท่านั้นแต่ยังหมายถึงเศรษฐกิจสีน้ำเงินที่เราเรียกว่า Blue Economy กิจกรรมทางเศรษฐกิจจากมหาสมุทรและทางทะเลซึ่งเป็นตัว absorb คาร์บอนทั้งโลกเนี่ยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาหลายท่านคงได้เห็นนวัตกรรมทางการเงินเพื่อสร้างเศรษฐกิจสีเขียวของ Exim ไปบ้างแล้วนะครับแต่ถ้ารวมตัว Blue Bond ในวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเราออกบอนด์ไปทั้งสิ้นแล้วรวมถึงบัตรเงินฝากสีเขียวเนี่ยกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาท สำหรับวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมทางการเงินรูปแบบใหม่ที่มุ่งตอบโจทย์เศรษฐกิจสีน้ำเงินก็คือ Blue Bond พันธบัตรเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรทางทะเลเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับธุรกิจที่ให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและชายฝั่งไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการโรงแรมการท่องเที่ยวทางทะเลอย่างยั่งยืนการประมงอย่างยั่งยืนรวมถึงการเพาะเลี้ยงพืชและก็สัตว์ต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญของกระทรวงการคลังในการที่จะสร้างโลกที่ดีกว่าที่เขียวกว่าและที่มีสีน้ำเงินมากกว่ากราบขอบพระคุณครับ
เลยผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ เมื่อเราดูเทรนด์โลกหรือดูมิติภาพใหญ่ของการเคลื่อนของเศรษฐกิจโลกเราเห็นอะไร นอกเหนือจากระบบทุนนิยมที่เราเห็นในการพัฒนาเพื่อสร้างกำไรสร้างความสามารถในการแข่งขันการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ อันนั้นคือการการการสร้างหรือกลไกในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ผ่านมา แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นต่อจากนี้และกำลังจะเห็นมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือมิติของความรับผิดชอบต่อมิติของสิ่งแวดล้อม มิติต่อการทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น แต่นอกเหนือจากเรื่องนั้นครับเรื่องเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมและการทำให้ โลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้นเนี่ย เทรนด์ของโลกอีกเทรนด์หนึ่งมันเป็นการจับสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันใช้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมาผูกกับการทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นคนปรับตัวเข้ากับด้านสิ่งแวดล้อมไม่ทัน มีบทลงโทษสองบทครับหนึ่งคือท่านเป็นคนทำลายสิ่งแวดล้อมสองคือท่านไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้เพราะมันถูกผูกกันแล้วและเป็นการเป็นเงื่อนไขสำคัญ ในการที่จะประกอบการทำธุรกิจ ต่อไปนี้ธุรกิจที่สร้างมลภาวะธุรกิจที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยืนอยู่ยากครับในสังคม และหากธุรกิจในปัจจุบันไม่มีการปรับตัวไม่มีการทำให้ ส่งผลบวกต่อสิ่งแวดล้อมแล้วท่านก็ยืนอยู่ยากอีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเทรนด์โลกนะครับที่ผมอยากจะชี้แจง ว่ามันมีในสองในลักษณะมิติ หนึ่งคือในเรื่องของความรับผิดชอบในสิ่งแวดล้อมและสองการยืนอยู่ได้ ทางธุรกิจ ที่จะต้องเชื่อมกับสิ่งแวดล้อมให้ได้ นั่นคือโจทย์ พอเรามีโจทย์แล้วเราต้องมาดูคำตอบว่าแล้วเราจะไปสู่คำตอบนั้นได้อย่างไรนะครับประเทศไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่พร้อมสำหรับการปรับตัวในเรื่องของ สิ่งแวดล้อม แน่นอนเรามีจุดมุ่งหมายหรือมีหมุดหมายเรื่องเรื่อง carbon neutrality เรื่องของ net zero ต่างๆนะครับนั่นคือจุดมุ่งหมาย แต่การบรรลุจุดมุ่งหมายนั้น ลองคิดภาพครับเราปล่อยให้ภาคเอกชน ดำเนินการในการขับเคลื่อนไปสู่เรื่องนี้อย่างเดียวเกิดขึ้นไม่ได้ครับ ภาคเอกชนไม่สามารถเดินไปสู่การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการปรับตัวทางธุรกิจให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ด้วยตัวเองเป็นไปไม่ได้ นั่นจึงเป็นที่มาครับของการทำงานร่วมกัน ระหว่างภาครัฐ สถาบันการเงิน และภาคเอกชน ต้องทำงานร่วมกันถามว่าทำไมสถาบันการเงินสำคัญสำหรับเรื่องนี้ คำว่าสินเชื่อครับ คำว่าแหล่งเงิน สำคัญ เพราะคนกำหนดแหล่งเงิน สามารถกำหนดทิศทางการพัฒนาได้ ลองคิดภาพถ้าสมมติสถาบันการเงินของประเทศไทยไร้ทิศทางหรือมีมีแนวคิดที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไปสนับสนุนอุตสาหกรรมที่สร้าง สร้าง pollution สร้างมลพิษโดยการให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำกับบุคคลเหล่านั้นประเทศไทยเราไปไม่ถึงไหนครับเราก็จะเป็นประเทศที่สร้างมลพิษประเทศที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นนี่คือกลไกสำคัญในการที่จะผลักดันประเทศไปสู่ความเป็นมิตรทางสิ่งแวดล้อม สถาบันการเงินคือหัวใจสำคัญครับ เพราะเขาเป็นคนกำหนด ว่าจะให้สินเชื่อกับใครด้วยอัตราเท่าไหร่ผ่อนปรนขนาดไหนง่ายขนาดไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่วันนี้เราเห็นจึงเป็นมิติใหม่ และเป็นมิติที่สำคัญใน ในการที่ภาคสถาบันการเงินนั้นจะเข้าไปช่วยทำให้ประเทศ และภาคเอกชน เดินหน้าไปสู่คำว่า net zero เดินหน้าไปสู่ carbon neutrality และเดินหน้าไปสู่การยืนอยู่ได้ในเชิงธุรกิจและเข้าไปสู่การความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ทุกท่านครับเวลาเราพูดถึงสิ่งแวดล้อม เรามักจะพูดถึงคำว่า green พูดถึงคำว่าสีเขียว พูดถึงคำว่าการผลิตมลพิษเรื่องของคาร์บอนต่างๆ แต่ในอีกมิติหนึ่งครับการการพูดถึง สิ่งแวดล้อมนั้นมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่สีเขียว วันนี้มันมีอีกสีหนึ่งครับที่ เพิ่มความสำคัญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเป็นอีกสีหนึ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือสิ่งแวดล้อมทางทะเล หรือเราใช้คำว่า blue economy นะครับ เศรษฐกิจสีน้ำเงิน มันสำคัญยังไงครับ มันสำคัญที่ว่า ตัว blue economy ถ้าดูในขนาดเศรษฐกิจโลกเนี่ย มันมีมูลค่าถึง สองจุดห้า ล้านล้าน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งใหญ่ แล้วก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครอบคลุมถึงเรื่องการท่องเที่ยวทางทะเล เทคโนโลยีทางทะเล การขนส่งทางทะเล รวมถึงการทำประมง ซึ่งมีขนาดใหญ่ และหากไปดูเม็ดเงิน ที่มีการคาดการณ์ไว้ว่าเพียงพอที่จะอนุรักษ์ Blue Economy แล้วเนี่ย ทางสถาบันต่างๆของโลกเนี่ยคาดการณ์ไว้ว่าควรจะใช้เม็ดเงินถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ในการที่จะก้าวไปสู่ความเป็นมิตรทางด้านเศรษฐกิจสีน้ำเงิน แต่ปัจจุบันเรามีเม็ดเงินลงไปในจำนวนนี้เท่าไหร่รู้ไหมครับ เพียงแค่ หนึ่งหมื่น ล้าน ดอลลาร์สหรัฐ เพราะฉะนั้นหมายถึงอะไร เพราะฉะนั้นหมายถึงมันมีแกป ที่จะต้องใช้เม็ดเงิน เข้าไปเพื่อสนับสนุนให้เดินไปสู่เศรษฐกิจสีน้ำเงินอยู่ถึง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้าน ดอลลาร์สหรัฐต่อปีจำนวนเม็ดเงินนี้มหาศาล แล้วจะต้องมีคนพัฒนาเพื่อไปสู่สิ่งนั้น นี่คือแกปทางการเงิน ในเรื่องของเศรษฐกิจสีน้ำเงินครับ ถ้ามองในประเทศไทยมีสัดส่วนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มีสัดส่วนถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของการจ้างงาน ต่างๆเหล่านี้สะท้อนครับว่าเศรษฐกิจสีน้ำเงินทวีความสำคัญขึ้นเรื่อยๆ และความตื่นรู้ ว่าประเทศจะต้องพัฒนาไปสู่เศรษฐกิจสีน้ำเงินนอกเหนือจากเศรษฐกิจสีเขียวแล้วเนี่ยหรือการทำควบคู่กันไปแล้วเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญ แล้ววันนี้เราก็ยินดีครับที่สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ แห่งสำคัญแห่งหนึ่ง ที่มีความตื่นรู้ทางด้านสิ่งแวดล้อม ก้าวมาอีกบทบาทหนึ่งในการก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจสีน้ำเงิน กำลังพูดถึง Exim นะครับ ถ้าท่านมองตัวเลขตัวเลขหนึ่งใน Exim แล้วท่านจะ Exim มีพอร์ต ของ ธุรกิจที่ เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจสีเขียวและเศรษฐกิจสีน้ำเงิน ถึง เจ็ดหมื่น ล้าน จำนวนนี้ มากที่สุดในประเทศ เราพูดได้ว่าเป็นสถาบันการเงินที่มีพอร์ตที่เกี่ยวข้องกับ Blue ที่เกี่ยวข้องกับ Green สูงที่สุดในประเทศ นั่นหมายถึงอะไร นั่นหมายถึงวิสัยทัศน์ของทาง Exim ที่ มองขาด ในเรื่อง ที่เราจะก้าวไปสู่ความเป็นมิตรทางสิ่งแวดล้อม Exim ได้ทำเรื่องของ Green Bond มา สาม ปีแล้วครับ เรื่องของการทำการออกพันธบัตรเรื่องของ เศรษฐกิจสีเขียว วันนี้เป็นอีกหนึ่งมิติที่พวกเราทุกคนจะต้องร่วมยินดีร่วมกัน วันนี้เป็นครั้งแรกครับที่ มีการออกพันธบัตร สำหรับเศรษฐกิจสีน้ำเงิน ที่จะเป็นพันสร้างสิ่งแวดล้อมทางทะเลสนับสนุน ธุรกิจที่เป็นสิ่งแวดล้อมทางการทะเล เราเรียกภาษาอังกฤษว่า Blue Bond สิ่งที่ Exim ทำวันนี้เป็นนวัตกรรมครับ เพราะอะไร เพราะ Exim คือตัวกลาง ในการระดม สภาพคล่องจากหน่วยงานพันธมิตร ซึ่งสนับสนุนเศรษฐกิจสีน้ำเงิน การที่มีพันธมิตรในการสนับสนุนสีน้ำเงิน เศรษฐกิจสีน้ำเงินหมายความว่าอะไร หมายความว่าสภาพคล่องจะถูกปล่อยให้ Exim ผ่าน Blue Bond ด้วยอัตราที่ต่ำกว่าบอนด์ชนิดปกติถึง สิบเจ็ด basis point เพราะพันธมิตรเหล่านั้นให้ความสำคัญกับการสร้างเศรษฐกิจสีน้ำเงินให้กับประเทศ อันนี้ต้องชื่นชมไปที่พันธมิตรด้วยนะครับ เมื่อสภาพคล่องถูกส่งมาให้ Exim ที่เป็นตัวกลางในราคาที่ถูก นั่นหมายถึงอะไร นั่นหมายถึง Exim ก็สามารถไปปล่อยสินเชื่อให้ธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทางทะเล ได้ในราคาที่ถูก ลง นั่นคืออะไร นั่นคือการสร้าง เศรษฐกิจสีน้ำเงินขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านเห็นภาพตรงกลางว่า มีพันธมิตรที่ให้สภาพคล่อง มี Exim ที่อยู่ตรงกลาง มี ภาคเอกชนที่เรากำลังจะสร้างขึ้นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทางด้านสีน้ำเงิน นี่คือกลไกและนี่คือวงวงวงจรของระบบนะครับ เพราะฉะนั้นพันธมิตรมีส่วนสร้างในการที่จะสร้างเศรษฐกิจสีน้ำเงิน Exim เป็นตัวกลางในการจับ ลูกค้ากับกับคนให้มาเจอกันนะครับ แล้วก็มีส่วนในการที่จะสร้างภาคเอกชนในการที่จะทำให้ประเทศมีการพัฒนาในเศรษฐกิจสีน้ำเงินเพิ่มมากขึ้น นี่คือกลไก และนี่ทำไมผมถึงบอกในตอนแรกว่าสถาบันการเงิน มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง เพราะสถาบันการเงินมีสิทธิ์มีมีมีส่วนในการกำหนดทิศทางในการบริหารของประเทศ และวันนี้ Exim ก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า เรามองเห็นถึงศักยภาพของประเทศ เรามองเห็นถึงการตื่นรู้ของการทำธุรกิจ การทำให้ภาคเอกชนเราเข้าทันกับหรือขับเคลื่อนหรือแปรรูปแปรสภาพไปสู่ธุรกิจที่สอดคล้องกับสิ่งแวดล้อม นั่นคือวิสัยทัศน์ที่ Exim ในวันนี้ และนั่นจึงเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนควรจะแสดงความยินดีร่วมกันครับ ว่าวันนี้ Exim เป็นตัวกลางที่สามารถสนับสนุนเศรษฐกิจเพื่อสิ่งแวดล้อมในในในเรื่องของ Blue Bond ในเรื่องของ เอกชนที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลนะครับ วันนี้
ดูแนวโน้ม Blue Bond มันมีความสำคัญต่อกระแสโลกยังไง
ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอเรียนนะครับว่าเรื่องของกระแส ของโลกเนี่ยในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการปรับตัวของภาคเอกชนไปสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ยมีส่วนสำคัญมากนะครับ แล้วก็ธุรกิจที่จะยืนอยู่ได้ในโลกสมัยใหม่ ก็ต้องเป็นธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เราจะเห็นธุรกิจที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยโอกาสในการทำธุรกิจน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ และธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะมีโอกาสในการทำธุรกิจมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของภาครัฐ ที่จะสนับสนุนให้ภาคเอกชนและไทยก้าวเข้าไปสู่ความเป็นมิตรทางสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมสีเขียวที่เกี่ยวกับบนบก และสิ่งแวดล้อมที่วันนี้ได้มีการเริ่มต้นขึ้นใหม่เนี่ยคือสิ่งแวดล้อมทางทะเล หรือเศรษฐกิจสีน้ำเงินนะครับ วันนี้ก็ต้องชื่นชมทาง Exim นะครับที่ได้ออกผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่นะครับในการที่จะไปสนับสนุนภาคเอกชนในการที่จะ ไปสู่การเป็นมิตรทางสิ่งแวดล้อมทางสีน้ำเงินนะครับ เรื่องของอ่าเชิญครับ ผมพูดถึง Blue Bond ก่อนนะครับ เรื่องของ Blue Bond เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สำคัญนะครับ เป็นการจับมือกันระหว่าง Exim พันธมิตร และภาคเอกชนสามภาคส่วนครับเข้ามาจับมือกันทำให้อะไรทำให้สินเชื่อหรือสภาพคล่องที่ถูกปล่อยมาจากพันธมิตรเนี่ยมีราคาถูกกว่าบอนด์ปกติ ถึง สิบเจ็ด basis point นะครับนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงต้นทุนทางการเงินก็จะต่ำลง นั่นหมายถึงว่าเวลาส่งต่อไปที่ภาคเอกชนที่สนับสนุนสิ่งสิ่งแวดล้อมสีน้ำเงินเนี่ยเขาก็จะได้มีต้นทุนทางการเงินที่ต่ำลง นั่นหมายถึงว่าเขาก็จะสามารถพัฒนาธุรกิจไปได้มากยิ่งขึ้น นั่นก็ทำให้ประเทศไทยนั้นเข้าสู่ แต่ประเทศไทยเนี่ยมีธุรกิจทางด้านการประมงค่อนข้างสูงนะครับ เป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของการจ้างงาน ซึ่งซึ่งมีส่วน ค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังเล็กอยู่นะครับในการที่จะพัฒนาในทำให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวไปสู่สิ่งแวดล้อมสีน้ำเงิน วันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือเรื่องของพอร์ตของ Exim ในเรื่องของ Blue และ Green เนี่ยเศรษฐกิจสีเขียวและเศรษฐกิจสีน้ำเงินเนี่ย Exim เป็นอันดับหนึ่งของสถาบันการเงินทั้งประเทศนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่แปลกนะ ไม่ใช่เรื่องที่แปลกเรื่องที่ต้องต้องชื่นชม เป็น Exim เป็นสถาบันการเงินที่ไม่ได้ใหญ่นะครับ ถ้าพูดถึงไซส์แต่ ถ้าหากไปดูในพอร์ตที่เกี่ยวข้องกับ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาเป็นอันดับหนึ่งนั่นหมายถึงว่าอะไรนั่นหมายถึงวิสัยทัศน์และการมองขาดในเรื่องของเทรนด์โลกเนี่ยก็ก็เป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมไปทาง Exim
ของเราอะนะคิดว่าพอร์ตนะสิ้นปีนี้เนี่ยเฉพาะในส่วนที่เป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินเนี่ยน่าจะแตะตัวเลข เจ็ดหมื่น ล้านนะครับ ในมุม เจ็ดหมื่น ล้านเนี่ยตอนนี้ที่มี demand เข้ามาเนี่ยมัน over หมื่น ล้านอย่างที่ท่านรัฐมนตรีให้ข้อมูลไปเบื้องต้น ถามว่า ไซส์ของ Blue Economy เนี่ยหรือว่าเศรษฐกิจสีน้ำเงินของประเทศไทยเนี่ยใหญ่ไหมต้องเอ่อกล่าวกับพี่ๆตอนนี้ว่าใหญ่มากนะครับห้าล้านล้านหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หลายๆคนอาจจะลืมไปว่าเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ก็ blue นะครับโรงแรมที่อยู่ตามชายฝั่งทะเลทั้งหมดก็ blue ผู้เล่นในอุตสาหกรรมปฐมภูมิอย่างเม็ดพลาสติกเนี่ยหลายๆบริษัทที่เราก็ได้ไปดูกันมาเนี่ยที่ไปเก็บไอ้ตัวที่เราเรียกว่า Ocean Bound Plastic ก็คือที่มันลอยมาตามขอบทะเลชายฝั่งเนี่ยอันนั้นเอามารีไซเคิลก็ blue นะครับในมุมของเอ่อการดูแล สิ่งแวดล้อมทางทะเลเช่นอาหารทะเลแปรรูปเนี่ยเจ้าใหญ่ๆ สามสี่ เจ้าในประเทศไทยก็ blue เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดของมันเนี่ยต้องบอกเลยว่าใหญ่มากนะครับเอาแค่ตัวเม็ดเงินเนี่ยเทียบเท่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
แล้วไอ้ตัวห้าล้านล้านเนี่ยจำเป็นต้องใช้ไฟแนนซ์เพื่อ adapt ตัวเองเพื่อรักสิ่งแวดล้อมอะเท่าไหร่
ทำไมคนถึงถวิลหาสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น blue instrument หรือว่า green instrument เพราะว่านักลงทุนก็เคลมได้ว่าเขาลงทุนในพอร์ตที่ blue อย่างวันนี้เนี่ยเราออก สาม ปี สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามี demand เห็นตัวเลขละ สองจุดห้า เท่าก็เกือบเกือบหมื่นล้าน ประเด็นว่าคนอยากซื้อของ blue เพื่อที่จะไปเคลมกับคนที่เป็น investor ตัวเล็กๆ เวลามาลงทุนในพอร์ตเขาว่าพอร์ตนี้สีน้ำเงินนะ มันก็ได้สิ่งที่เราเรียกว่า goodwill แล้วเวลาเราบอกว่าเรา blue เนี่ยเราไม่ได้บอกว่าฉัน blue นะ เพราะว่าฉันระบายสีน้ำเงินหน้าตึก แต่เรามีบริษัท ดี เอ็น วี ประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นคนที่เป็น verifier อันดับ top top ของโลก เรามี เอ ดี บี ที่เข้ามาเป็น ที่ปรึกษาในการสร้างคู่มือเศรษฐกิจสีเขียวและสีน้ำเงินให้กับบ้าน Exim หลังนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราถึงมีความพร้อมในการที่จะบอกว่าทำไมเราถึงเอาเงินของท่านมาเนี่ยแล้วเราปล่อยในอุตสาหกรรมที่ทุกๆคนก็มี Certifier หรือว่าที่เราเรียกว่า Third Party Opinion ในการที่จะบอกว่าถ้าธุรกิจรายนี้ Blue ไม่ Blue เนี่ยไม่ใช่ว่าเราสักแต่ว่าให้ แต่เรามีคนที่เข้าไป Certify เรียบร้อยแล้วว่าเขา Blue จริง และในบางครั้งเนี่ยมันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ บางคนยังไม่ Blue ตอนนี้เขาเริ่มเห็นแล้วว่าถ้า Blue สิ่งที่เขาได้ทันทีคือต้นทุนเงินที่ถูกลง เมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะต้องเคยหยิบจับต้นทุนเงินที่ สี่บาทห้าสิบสำหรับธุรกิจขนาดใหญ่ สี่บาทห้าสิบ หรือ ห้า บาท วันนี้เราปล่อยใน rate ของ สามจุดแปดห้า ขอโทษนะครับ เกือบเทียบเท่า soft loan นะฮะ เพื่อเป็นการบอกว่าถ้าคุณทำตัวเองให้สะอาดทำประเทศให้สะอาดทำให้สภาวะแวดล้อมทุกอย่างให้มันสะอาดเนี่ยคุณได้ต้นทุนต่ำกว่า rate ปกติเนี่ยเกือบบาทหนึ่ง
ดอกเบี้ยต่ำแล้วมีเงื่อนไขอื่นสำหรับพวก สินเชื่อบลูนี่ยังไงบ้าง
คือตอนนี้เรามีความคิดกันในฝ่ายจัดการว่าเราจะเอาตัว soft loan เมื่อวานนี้ที่พี่ๆไปที่ออมสินเนี่ยมา blend มันก็จะยิ่งทำให้ผู้เล่นที่เป็น เอส เอ็ม อี เพราะว่าในในเกณฑ์ของ soft loan ออมสินเนี่ยคือให้ผู้เล่น เอส เอ็ม อี เข้าถึงแหล่งเงินที่มันเป็นสีเขียวสีน้ำเงินได้ คือต้องเรียนพี่ๆว่า คนที่มีกำลังทรัพย์และก็กำลังคนในการที่จะสร้างธุรกิจสีเขียวกับสีฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่มันคือคนตัวใหญ่ พูดกันตรงๆ แต่วันนี้เราเอาต้นทุนเงินที่ต่ำกว่าต้นทุนเงินตลาดเนี่ยเพื่อไปสร้าง กำลังใจให้เขาว่าถ้าเกิดคุณเอาต้นทุนเงินเกือบเกือบ soft loan ไปเนี่ยคุณช่วย รักษา เขาเรียกว่า กระบวนการผลิตเนี่ยให้มันปล่อยก๊าซออกมาน้อยลงได้ไหมหรือว่าคุณสามารถที่จะคัดแยกขยะก่อนที่จะรีไซเคิลได้ไหมสิ่งเหล่านี้ครับมันเริ่มต้นจากการสร้าง incentive ให้เขาปรับตัวเองให้สามารถที่จะเป็นคนที่มีที่ยืนในเวทีโลกได้เพราะวันนี้อย่างที่ท่านรัฐมนตรีช่วยได้กรุณากล่าวไปคนไม่เขียวคนไม่น้ำเงินเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีที่ยืนในตลาดส่งออกได้เลย